นะโมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะเจวะ ขอน้อมน้อมพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือธรรมบทภาคสี่ มาที่หน้า ยี่สิบหก นะครับ เนื้อหายังอยู่ในเรื่องของบัณฑิตสามเณรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะจะพาแปลเริ่มต้นจากตังทิวสังไปนะครับ ในประโยคแรกนะ ตังทิวสังปนะ ก็จะไปจบอยู่ที่ จบที่จบที่อุปทาเรสีนะครับ อุปทาเรสีเป็นกิริยาคุมภาค แล้วก็สัทธานะเป็นบทประธานของประโยคนะบทประธานของประโยค แล้วก็มาดูกิริยาในระหว่างนะครับ กิริยาในระหว่างก็มี โปโลเกนโต ทิสวา อาวัชเชนโต ครับ แล้วก็ จินเตตวา จินเตตวา แล้วก็อุปทาเรสีนะครับ อุปทาเรสีก็เป็นกริยาคุมภาคไป เมื่อจับประธานกิริยาคุมภาคแล้วก็กิริยาในระหว่างแล้วเราก็แปลกันนะครับ ปณะก็สัทธาปณะก็ตังทิวสังในวันนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดา โวโลเกนโตตรวจดูอยู่ ทรงตรวจดูอยู่ โลกังซึ่งโลก ปัจจุสกาเลในการเป็นที่ขจัดเฉพาะซึ่งความมืด ทิสวาเห็นแล้ว มหาทุคตัง ซึ่งมหาทุคตะ ปวิตถัง ผู้เข้าไปแล้ว อันโตในภายใน ญาณชาลสะ แห่งข่ายคือพระญาณ อัตโน ของพระองค์ อาวัชเชนโต ทรงใคร่ครวญอยู่ อิติว่า กิงนุโข ตรงนี้เป็นกินนุโขนะครับ แยกบทเป็นกิง กิงกับนุนะ กิงนุโขการะนัง อันว่าเหตุอะไรหนอแล อันว่าเหตุ กิงก็อะไรนะครับ อะไรหนอแล อันว่าเหตุอะไรหนอแล ภวิสติ จักมี อิติ ดังนี้ ต่อนะครับ มาที่ จินเตตวา จินเตตวาทรงดำริแล้ว จินเตตวาดำริแล้ว อิติว่า มหาทุคโต อันว่ามหาทุคตะ อันว่ามหาทุคตะ อากาสิ ได้กระทำแล้ว พระติงซึ่งการรับจ้าง หิโยในวันวาน ภริยายสัตถิงกับด้วยภริยา ข้างหน้าตรงนี้นะครับ หรือข้างหลังอิตินะใส่จินตเนนะเข้าไป กับด้วยภริยา จินตเนนะด้วยอันคิด อิติว่า โพเชสามินะประโยคเหตุกัตตุวจกนะครับสสามิวิภัตติ เติมอาหังเข้ามา อาหังอันว่าเรา เอกังภิกขุงยังภิกษุรูปหนึ่ง โพเชสามิจักให้ฉัน อิติดังนี้ แล้วก็ เติมบทประธานเข้ามานะครับ มหาทุกโตนะครับ มหาทุกโตอันว่ามหาทุกตะ ลภิสติจักได้ ภิกขุงซึ่งภิกษุ กะตะรังนุโข แยกบทให้เลยนะครับกะตะรังนุโข รูปไหนหนอแล อิติดังนี้ ต่อมา อุปทาเรสีนะครับ ทรงใคร่ครวญแล้ว อิติว่า มนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายคเหตวาพาเอาแล้วภิกขุงซึ่งภิกษุ อาโรปิตะสัญญายะด้วยสัญญา อันบุรุษผู้ฉลาดยกขึ้นแล้วปันเนในหนังสือ ใส่เข้ามานะครับปันดิตาปริเสนะนะ ด้วยสัญญา อันบุรุษผู้ฉลาด ยกขึ้นแล้วในหนังสือ อาโรปิตะแปลว่ายกขึ้นแล้วนะ แล้วก็ ภิกขุง ยังภิกษุ นิสีทาเปตสันติ จักให้นั่ง เคเหสุในเรือนทั้งหลาย อัตโนอัตโนของตนของตน มหาทุกโตอันว่ามหาทุกตะณลภิสติจักไม่ได้ อันยังภิกขุงซึ่งภิกษุรูปอื่นทเปตวาเว้นมังซึ่งเรา อิติ ดังนี้ ต่อมานะครับ กิระได้ยินว่าพุทธาอันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายกโรนติย่อมกระทำอนุกัมมังซึ่งการอนุเคราะห์ ทุกเตสุในบุคคลทั้งหลายพูดถึงแล้วซึ่งยาก ตัสมาเพราะเหตุนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดา กัตตวา ทรงกระทำแล้ว สรีระกิจจัง ซึ่งกิจแห่งสรีระ ซึ่งกิจด้วยสรีระ ปาโตวะในเวลาเช้าเทียว ซึ่งกิจอันบุคคลพึงกระทำนะครับตรงนี้นะสรีระกิจจัง ซึ่งกิจแห่งสรีระ แห่งดีกว่า ซึ่งกิจแห่งสรีระ ปาโตวะแต่เช้าเทียว แล้วก็ ข้างหลังอิตินะครับ เติมจินเตตวาเข้าไป จินเตตวาดำริแล้ว อิติว่า อาหังอันว่าเรา คันสังคันหิสามิ จักสงเคราะห์ มหาทุกตัง ซึ่งมหาทุกตะ อิติ ดังนี้ ปวิตวา ปวิสิตวา เข้าไปแล้ว คันธกุติง สู่พระคันธกุฎี นิสีธิประทับนั่งแล้ว อ่ะทีนี้มาดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาที่เราแปลมาตะกี้ นะ ก็คือ ต่อจากครั้งที่แล้วนี้ มหาทุกตะนะครับ ไปช่วยชาวประมงขายปลา นะขายปลาร้อยปลาช่วยเขาขาย พอขายหมดแล้ว ชาวประมงก็ให้ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนแดงมาสี่ตัว เพื่อไปทำอาหารให้ ถวายพระนะครับ เพื่อไปทำอาหารถวายพระ ทีนี้ ในวันเดียวกันนั้นนั่นเอง ในวันเดียวกันนั้นนั่นเอง ในเวลาเช้าตรู่ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ พระศาสดา หรือพระพุทธเจ้า ก็ทรงตรวจดูโลก แล้วก็มองเห็นว่ามหาทุกตะนี่เข้ามาภายในข่ายพระญาณของพระองค์ คือเป็นบุคคลที่สมควร จะได้รับการช่วยเหลือ เพราะเห็นอุปนิสัยในการบรรลุธรรมนะครับ อาจจะไม่ใช่ชาตินี้ แต่ก็เป็นอีกชาติหนึ่งนะครับ พอมองเห็นแล้ว ก็พิจารณาว่า เอ๊ะ เหตุการณ์อะไรเนาะจะเกิดขึ้น เมื่อพิจารณาอย่างนี้ ก็ทรง ดำริว่า นะ ทรงดำริว่า มหาทุกตะเนี่ย คิดว่าตัวเองเนี่ยจะถวาย จะนิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่งให้ฉันที่บ้าน ฉะนั้นในเมื่อวานเนี่ย เวลาเมื่อวาน จึงทำการรับจ้างกับภรรยา สองคนสามีภรรยาไปทำการรับจ้าง เพื่อจะถวายอาหารกับพระสักรูปหนึ่ง จึงดำริว่าเอ๊ะมหาทุกตะนี่จะได้ใครเนาะ จะได้ใครไปฉันที่บ้าน พอดำริอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใคร่ครวญพิจารณาดูว่าจะได้ใคร นะก็มองดูก็เห็นว่ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ย มนุษย์ทั้งหลาย พาเอาภิกษุ ที่ คนที่ชวนนั้นน่ะ นะจดลงในจดลงในในหนังสือ นะว่า ขอพระเท่านั้นเท่านี้นะพวกผมขอนิมนต์เท่านั้นเท่านี้นะ ฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายคนทั้งหลายก็พาเอาพระตามที่ตัวเองได้นิมนต์ไว้ ไปฉันที่บ้าน ไปนั่งอยู่ที่บ้าน เนี่ย ส่วนมหาทุกตะเนี่ยมองดูแล้วโอ้นะ จะไม่ได้พระรูปอื่นเลยนะมีแต่เราเท่านั้นนั่นแหละ นะเว้นซึ่งเราแล้วก็จะไม่ได้พระรูปอื่นก็คือ พระพุทธเจ้าก็ดำริว่า มหาทุกตะจะไม่ได้พระรูปอื่นไปฉันแน่เพราะว่าพระรูปอื่นๆนั้น ไปฉันที่บ้านของคนอื่นหมดแล้ว ฉะนั้นมีแต่เราเท่านั้นที่ยังไม่มีใครนิมนต์ ทราบมาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลืออนุเคราะห์คนตกทุกข์ได้ยากฉะนั้น พระพุทธเจ้าเองจึงหลังจากที่ทำสรีรกิจ นะก็คือ ล้างหน้านะล้างพระพักตร์แล้วก็ ทำสรีรกิจกิจแห่งสรีระนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย นะเช้า พอทำเสร็จแล้วก็ ส่งเข้าไปในพระคันธกุฎี นะไป อยู่ในพระคันธกุฏิ แล้วก็นั่งรอนะครับนั่งรอเพราะคิดว่า วันนี้นะจะไปสงเคราะห์มหาทุกตะ อืมเนี่ยนะครับ จิตใจของพระพุทธเจ้านะครับ ดูแลคนตกทุกข์ได้ยาก ส่วนเหตุการณ์นะต่อไปนะครับมหาทุกตะนี้ จะ พระพุทธเจ้านะจะได้ไปที่บ้านของมหาทุกตะหรือไม่นะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็ให้ติดตาม รับชมรับฟังได้ ในครั้งต่อไปวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเหสุขิตาโหถะทุขามุชฌะ